สามโคกเรดิโอ
คุณหมอคะคุณผู้ฟังทางบ้านถามมาว่า น้ำดีเนี่ยทำอะไรถึงเรียกว่าดีถ้าไม่มีถุงแล้วจะยังดีอยู่ไหม
น้ำดี น้ำดี
อันนี้ไม่รู้จริงๆว่าทำไมก็ถึงเรียกว่าน้ำดี
คุณหมอ
มันคือน้ำแร่ธรรมชาติจากเทือกเขาสูงในอิตาลี
ไม่
เดี๋ยวน้ำดีมันมันอยู่ตรงไหนในร่างกายก่อน
น้ำดีจริงๆ
น้ำดีมัน เป็น
ของเหลวที่ผลิตออกมา
ของเหลวที่สร้างออกมาจากตับ
จากตับ
อืม คือ
เป้าหมายคือ
เป้าหมายคือการ
ช่วยย่อยปะ
ตีไขมันให้แตก
อื
อ๋อ
อืม ตีไขมันที่อยู่ในอาหารให้แตก
ม ให้แตกเป็นอันเล็กๆ อย่างนี้
ให้แตกเป็น
พัดเป็นเกล็ดเล็กๆ
เป็นไม่ใช่เกล็ดสิ เป็น เป็นเหมือน เป็นเหมือนดรอปเล็ตเขาเรียกภาษาไทยว่าวะ
เพราะเกล็ดนั่นแหละ ไม่ใช่เหรอ
เป็นละออง
เป็นเม็ด
ผลึกผลึก
ผลึก
เป็นไม่ไม่เป็น เป็น เป็นเหมือนเป็นเหมือน
หยด
เออ เป็นเหมือน เป็นเม็ด เป็นหยด เป็นหยด เป็นเม็ดเล็กๆ ให้เล็กลงเพื่อ เพื่อให้เอนไซม์อื่นๆที่ ใช้ย่อยไขมันเนี่ย เข้ามาย่อยไข มาย่อย
ได้ดีขึ้น
ไขมันพวกนี้ได้ดีขึ้น
นะ
แต่เดิมมันเป็นใหญ่ๆก้อนๆแผงๆอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ก่อนมันก็เป็น
อืม
ซอยให้มันเป็นฟองให้
แต่ก่อนมันก็เป็นเม็ดใหญ่ๆ
อ่า
น้ำดีก็ทำหน้าที่ตีพวกนี้ให้แบบกลายเป็นเม็ดเล็ก
ต้องนึกสภาพว่าเหมือนเราทำน้ำสลัดอะ
ว้าว
ๆอืม
แล้วมันเราต้องมีอะไรบางอย่าง
มีมีมีกี่คนที่ทำน้ำสลัดเองครับไม่ทราบ
อะไรวะ
คือสรุปว่ามันเป็นเหมือนเป็นน้ำอะไรสักอย่างกับน้ำมันแล้วมันจะต้องมีอะไรบางอย่างไปกวนให้มัน
อืม
กระจายน้ำมันกระจายตัว
ถ้า ถ้าอารมณ์ว่าก็น่าจะเป็นเหมือนแบบ อิโมชัน มั้ง ทำ ทำ ทำให้ ทำให้น้ำมันกับน้ำมันเข้ากันได้ แล้วก็
เพื่อที่จะได้มีอย่างอื่นไปทำงานต่อไป
แบบเออ
ย่อยสลาย
ใช่ ใช่ใช่
ย่อยย่อยไขมันต่อไป
ใช่ อันนี้คือ
ปัญหาก็คือคุณผู้ฟังก็สงสัยว่าทำไมจะต้องเป็นน้ำดีด้วย
ทำไมถึงเรียกว่าน้ำดี
ไอ้เนี่ยแหละปัญหาที่พยายามหาตั้งนานว่าทำไมมันถึงเรียกว่าน้ำดีวะ
และสรุปว่า
ไม่เจอ
แมว
คุณผู้ฟังก็
สรุปไม่รู้อยู่ดี
อันอันมันเป็นชื่ออวัยวะปะคำว่าดีอ่ะเหมือนดีงูดีหมีอะไรเงี้ย
เออมันดูเป็นคำที่แบบว่าใช้มานานแล้วเนาะ
คือไอ้คำว่าดีเนี่ย ดี ดี ดีต่างๆที่ ที่ ดี ดีที่มันอยู่ในตัวสัตว์เหล่านี้หรือว่าในตัวเราจริงๆ
อ่า
คือมันถุง มัน
มาอันเดียวกัน
มันคือถุงน้ำดี
มันเรียกเต็มๆว่าถุงน้ำดี
มาอันเดียวกัน
มันเรียกน้ำ
ซึ่งมันคือชื่ออวัยวะว่าดีเลยป่ะแบบภาษาชาวบ้านเรียกกันมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย
อืม
น่าจะใช่อาจจะเป็น อาจจะเป็นชื่อ
แต่ว่าดีอ่ะเป็นคำคำโดด เพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นภาษาไทยแท้
นี่
นี่
เหมือนตับไตไส้พุง
ใช่ใช่
เซียงจีนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ละอันนั้นจริง
เหรองั้นลองเปิดพจนานุกรมดูดีกว่า
โอ้โห
พจนานุกรมก็เขียนแบบที่ลุงบอก แล้วก็ไม่ได้บอกอะไรมากกว่านั้น
ดี
เป็นน้ำจากอวัยวะที่เพื่อนน้ำย่อยอะไรเนี่ยเหมือนกัน
ไม่ก็ บอกว่าคำว่า คำว่าดี คำว่าดีนี่มี มีกี่ความหมายไง ดีคืออวัยวะภายในของคนและสัตว์ที่บรรจุน้ำข้นสีเขียว
เห็นไหม เห็นไหม
เห็นไหมมันก็เป็นแบบนั้นทำไมต้องสีเขียวด้วยแล้วน้ำดีของคนเป็นสีเขียวหรอ
อื ม ก็ก็มันสีเขียวไงสีเขียว
ทำไมต้องเป็นสีเขียวด้วย
เขียวบวกเหลืองแล้วแต่
เพราะว่า
ฮะ
มันทำไมมันมีสีนั้น
ก็สีมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ปกติมันจะเป็นสีเหลืองเพราะว่าน้ำดีมันสร้างมาจาก ของเสีย
อืม
ที่เราเอามารีไซเคิลซ้ำเพื่อเพื่อทำทำหน้าที่ทำหน้าที่ที่ต่างไป
อืม
มันคือของเสียเหรอ
เออมันคือ
ที่ถูกรีไซเคิลด้วย
ใช่
เจ๋งว่ะ
มันคือเลือดเก่า
หน้าที่ มันคือเลือดมันคือเม็ดเลือดแดงเก่า
อ๋อ
ที่ถูกทำให้แตกกลายเป็นฮีโมโกลบินนี่นั่นนู่นแล้วก็แบบเปลี่ยนเปลี่ยนรูปร่าง เป็นเป็นสารสีเหลืองเรียกว่าบิลิรูบิน
อืม
ไอ้นี่คือผลิตจากตับปะ
ใช่ใช่
คือตับเนี่ยอยู่ข้างบนแล้วถุงน้ำดีเขาห้อยอยู่ใต้ตับเนี่ยเหรอ
ใช่
เสร็จปั๊บก็หยดตึงตึงตึงมาเหมือนมันห้องแลบ
ถูกต้อง หยดเข้าไปในหลอดเอ้ยในลำไส้เล็ก
ก็คือแบบในในในตับเนี่ยมันจะมีแบบว่าท่อน้ำดีหลอดน้ำดี
โรงงานอะไรไม่รู้เต็มไปหมด
เออเป็นเป็นโรงงานเลยแล้วก็คือก็ก็น้ำดีน้ำดีก็ผลิตปุ๊บเสร็จปุ๊บก็ลงมาในท่อลงมาในท่อเสร็จปุ๊บก็ลงมาเก็บไว้ที่ถุงน้ำดี
ว้ามี storage
เออถุงน้ำดีเนี่ยอ่าหน้าที่หน้าที่มันก็ทำให้น้ำดีอยู่ในสภาพที่มัน
พร้อมใช้งาน
ข้น ข้นขึ้นและพร้อมใช้งาน
อื
อืม
ม
อืม
เพราะฉะนั้น
หน้าที่หน้าที่ของถุงน้ำดีก็คือว่า เวลาที่กินอะไรแล้วมันมีไขมันเสร็จปุ๊บถุงน้ำดีก็ได้เวลาบีบเอาน้ำดีออกไปอยู่ในลำไส้เล็กแล้วก็ตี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 ไขมันผสมกับไขมันแล้วมันก็ไขมันก็แตกเป็น
อืม
เม็ดเล็กๆอืม
อืม
ทีนี้ก็เลยมีคำถามที่คุณผู้ฟังเขาถามตะกี้ถัดมาครับว่าแล้วไม่มีได้เหรอเพราะว่ามีคนไปตัดถุงน้ำดีใช่ไหม
ใช่
เออ
ทำไมเขาต้องแต่ถุงน้ำดีอ่ะ
เพราะว่ามันไม่ดี
โอเคก็ใช่แหละถ้าดีมันคงไม่ตัด
มันมีแบบไม่ดีด้วยเหรอมันเจ๊งหรือว่ามันไง
หมายถึงว่า
คือถ้าหากว่ามันไม่ดีเนี่ยก็โดยมากสาเหตุคือมักจะเกิดจากอ่า หนึ่งนิ้วเป็นนิ้ว
นิ่วอืม
อ๋
อืมเป็นนิ้ว
ได้ยินบ่อยๆนิ่วในหนวดน้ำดี
อ
พอเป็นนิ้วเสร็จปุ๊บมันก็มีโอกาสคือปกติถ้าถ้าสมมติเจอโดยบังเอิญโดยที่ไม่มีอาการอะไรเราก็ปล่อยมันไว้งั้นแหละไม่มีอะไร
นิ่วคืออะไรนิ่วก็คือไอ้น้ำดีที่มันตกเป็นผลึกเป็นก้อน
ใช่มักจะเป็นมักจะเป็น
ตะกอนตะกรันอะไรอย่างงี้
มักจะเป็นตะกอนน้ำดีอืม
อืม
อืมอืม
จริงๆคือมันจะเป็นมันจะเป็นตะกอนคอเลสเตอรอล
อืม
จะเป็นตะกอนคอเลสเตอรอลแล้วก็ รวมผลึกกันเป็นรวมรวมกันเป็นผลึกผลึก ผลึกคอเลสเตอรอลเข้าไปแล้วก็เป็นเป็น เหมือนกับว่าเราเรียกว่าเป็นนิวเคลียสเนาะมันเป็นจุดเป็นจุดเล็กๆแล้วก็แบบมันก็จะมีไอ้พวกพวกของเสียพวก
มาห่อ
อะไรเนี้ยมาห่อฟึบแล้วก็รวมกันเป็นก้อน
อืม
อืม
มันคือไข่มุกปะ
จะที่บอกว่ามันเหมือนไข่มุกเลย
มันมันก็ไม่น่าจะเป็นไข่มุกนะเพราะว่าเท่าที่เห็นเอ่อ <coughs> นิ่วนิ่วในถุงน้ำดีที่ที่เขาผ่าออกมาให้ดูก็ก้อนเหลืองๆนะเป็นหินเลยอ่ะ
เอาเป็นหิน
อืมบางทีแต่บางทีก็จะแบบว่าเออบางทีก็
เป็นแคลเซียม
แต่ไข่มุกก็ก้อนเป็นหินหินเหมือนกัน
อ่าไข่มุกก็เป็นหินนะ
ก็เป็นหินแต่มันมันเงาเงาใช่ไหมล่ะ
มันสวยกว่า
เออเออ
คือ คนละสีกันโอเคว่างั้นเลย
อันนี้แต่บางทีอันนี้เราก็จะเห็นนิ่วมันเป็นก้อนดำๆสีคล้ายๆ
อืม
คล้ายๆนินนะ
นี่ก็แปลว่าสีดำ
ก็ฟังดูมีค่านะเนี่ย
เอาสีด
เราทำสร้อยได้ไหมอ่ะ
ไม่ใช่สิ ไม่ได้
หมอไม่ได้สะสมไว้เหรอ
ำมันแข็งนะ
มันก็แข็งประมาณหนึ่งแต่ว่าน่าเอ่อแข็งแต่เปราะมากกว่า
อืม
อืมก็คือถ้ากระเทาะอาจจะแตกแตกแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยง
กระเทาะก็น่าจะแตกอืม
ก็เลยไม่มีใครเอามาทำเป็นสร้อย
ก็ก่อนเออ ก็ก่อนหน้านั้นก่อนก่อนหน้านั้นบางทีมันก็เราจะเห็นเป็นแบบเหมือนน้ำดีที่มันข้นมากๆเป็นเป็นทรายๆจากจากอุลตราซาวด์เป็นเม็ดทรายเออ
เอาเป็นเม็ดทรายอย่างนี้ใช่ไหมเป็นเม็ดทราย
บางทีเราเราเห็นจากอุลตราซาวด์เงี้ยเราก็พอแยกได้คือถ้าสมมติบางที บางทีก็เห็นเป็นเม็ดใหญ่เลยบางทีก็เห็นเป็นเม็ดทรายๆหรือบางทีก็เห็นเป็นเหมือนแบบคล้ายๆคล้ายๆน้ำข้นๆในอุลตราซาวด์นะ
อืม อืม
เออ
อืม
นี่คืออาการที่มันไม่ดีใช่ไหม
อืม
นี่คือมันเริ่มไม่ดีแล้วเพราะมันมีนิ่วแต่ทีนี้คือถ้า
อืม
คือมันก็จะข้นขึ้นจนจนจับตัวเงี้ยเหรอ
สมมุติว่า จะมักจะ
จับตัวกันเป็นนิ่ว
มักจะ
อืมอืมอืม
เนี่ยพอมันเป็นนิ่วแล้วถ้าสมมุติว่ามันถ้าคนคนไข้เอ่อเจอโดยบังเอิญ
เหรอ
อืม
ว่าอ่ะมีนิ่วแต่เขาไม่ได้มีอาการอะไรก็ก็ไม่ก็ไม่ทำอะไร
ต้องเอาออกปะไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้องได้
อืม
เออ
แต่ถ้ามีอาการก็คือจะปวด
แต่ถ้ามีอาการถ้ามีอาการเช่นจุกเสียดแน่น ปวดมาเป็นพักๆหรือว่าเลยไปจนกระทั่งถุงถุงน้ำดีมันอักเสบอืม
อืม
พวกนี้ก็ควรต้องเอาออก
เอาออกก็คือเอาออก
เอาถุงน้ำดีออกทั้งถุงไม่ได้เอา
ทั้งถุงด้วย แล้วก็เอาเม็ด
โอ
นิ่วออกนะ
ด้วย
้
ตัดถุงออกเลย
ตัดถุงออกเลย
ว้าว
แล้ว แสดงว่ามันก็จะแบบไม่ไม่มีอะไรที่ไปช่วย ตีไขมันแล้วดิ
ไม่เกี่ยวเพราะว่าน้ำดีผลิตจากตับ
มันก็ผลิตมาเรื่อยๆแค่ไม่มีส
มันก็มีผลิต
ไม่มีสตอเรจ
ตอเรจ
ไม่มี reserve
เออก็ลงก็ลงก็ลงลำไส้เลย
อ๋อ
เราจะย่อยยากกว่าเดิมเปล่า
ก็อาจจะย่อยยากกว่าเดิมนิดหน่อยคือ
เหมือนเหมือนจังหวะมันก็ไม่ได้เป๊ะๆอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าจังหวะหนึ่งจังหวะมันไม่ได้เป๊ะอย่างที่สองคือน้ำดีที่ผลิตมาใหม่ๆบางทีมันก็ความความข้นหรือความอะไรมันก็น้อยกว่า
อ๋อ
อ๋อ
ความเข้มข้นมันก็อาจจะน้อยกว่าน้อยกว่าสิ่งที่เก็บอยู่ในถุงน้ำดีหน่อยนึงอะไรเงี้ยอืม
อืม
แล้วก็อาจจะตีไขมันยากกว่านั่นคือ
ถ้ากิน emulsifier จะทำให้งอย่อยง่ายขึ้นมากกว่าไหม
คำ เอ ไม่รู้สิ ถ้าอย่างนั้นก็ควรจะกินอะไรที่มันมันย่อยไขมันลงไปเลยไหม
เออได้ไหม ได้ไหมกินไขมันให้เป็นหยดเล็กๆขึ้น
นั่นคือหลังหลังผ่าตัดก็จะมักจะมักจะมีคำแนะนำว่าแบบเออเพิ่งเพิ่งผ่ามาใหม่ๆเนี่ยน้ำดีมันยังร่างกายมันยังปรับตัวไม่ค่อยดีงั้นอย่า
อย่ากิน
อืม
อย่ากินอะไรมันมากมันท้องมันอืด
อื
อ๋ออาการก็คือจะท้องอืดหลังจากนั้นเป็นเอฟเฟกต์
ม
เออเพราะว่าคือมันมันย่อยไขมันได้ไม่ดีไง
อืมอืมอืม
อืม
มันดูในรูปเราไป Google เร็วๆมันเหมือนแบบเป็นกรวด สีดำๆไม่แบบปลายนิ้วก้อยอ่ะ
ก้อนใหญ่ไหม
มีตั้งแต่ก้อนเล็กจนมีตั้งแต่มีมีตั้งแต่แบบเป็นทรายเป็น
อืม
เออ
กรวดก้อนเล็กๆหรือว่าก้อนใหญ่ๆก็มี
มีแบบหลายก้อนในถุงเดียวด้วย
มี
ใช่
ส่วนใหญ่น่าจะเป็นหลายก้อนไหมหรือว่าส่วนใหญ่เป็นก้อนเดียว
อืม เจอทุกแบบอะบอกไม่ได้หรอกคือคือเท่าที่ เอ่อเคสปวดท้องแล้วก็อุลตราซาวด์เองดูเร็วๆเนี่ยก็มีทั้งแบบเออเอ๊ะก้อนเดียวไม่ใหญ่มากแต่ก็ก็ดันมีอาการแล้วอะไรเงี้ยก็เลยก็ต้อง
อืมอืม
consult ศัลย์ให้มาจัดการต่อ
อุ่นแล้วมัน
หรือว่าบางทีทำเสร็จปุ๊บโอ้โห <coughs> บางทีเป็นเห็นเห็นเป็นทรายเลยเราเรียกว่า sludge อืม
อืม
เหมือนแบบเป็นเป็นน้ำข้นๆอะไรเงี้ยในอุลตราซาวด์ก็อันนี้ก็ดูไม่ค่อยดีละหรือว่าอีกอันคือแบบโอ้โหมา
เป็นก้อนๆ
<laughs> มาเป็นโหล
อืม
เป็นกรวดกรวดกรวดก้อนเล็กๆมาเป็นโหลอะไรเงี้ย ก็เจอก็มี
อืม
อาจจะเป็นกลิ่นเขาก็ได้นะ
กลิ่นนี่คือส่วนไหนอะ
กลืนนี่มันคือไอ้นี่ไม่ใช่หรอกลืนนี่คือหินหินที่หินที่ตั้งใจกินเข้าไปปะ
กลิ่นนี่หินย่อยของไก่
คืนนี้คืนนี้ถ้า according to ลุงตุ้ยเห็นบอกว่ามันคือกระเพาะสำหรับย่อย
อ๋อ
อืม
เป็นกระเพาะจริงสำหรับย่อยของสัตว์ปีกที่แบบว่าจะต้องกินหินด้วย
อ๋อ
เป็นเป็น option ที่เสริมจากข้างนอกเอ๊ะแล้ว ทำไมถึงเป็นนิ่วในถุงน้ำดีอ่ะ
เพราะ
อืม
เพราะกิน
มันเหนียวมาก
เป็น
ของมันเยอะ
ก็ตะกี้บอกว่ามัน
เป็นเรื่องไขมันปะ
มัน concentrate ปะใช่ปะ
ก็น่าจะประมาณนั้นด้วยอีกอย่างหนึ่งก็ พวกที่เนื่องจากว่าเรา นิ่วนิ่วนิ่วส่วนใหญ่ในถุงน้ำดีมันเป็นนิ่วคอเลสเตอรอลอ่ะ
ก็คือไขมัน
นั่นคือก็มันไขมัน
อืม
เกินเงี้ยเหรอ
ด้วยอืม
กินหมูกรอบเยอะๆอะไรอย่างงี้
อายุด้วยอายุ
อืม
อ๋อ
เยอะขึ้นก็เป็นเป็นนิ่วง่ายขึ้นแล้วก็ผู้หญิงเป็นนิ่วในถุงน้ำดีมากกว่าผู้ชาย
เอาเหรอ
อืมเขาก็จะมีก่อนหน้านี้มันจะมี
มันมีคำที่ท่องใช่ไหมล่ะ
สี่เอฟ นี่
อ่ะยังไงครับ
เอฟโฟร์ อะ female
อ่าฮะ
Female fatty forty fertile
fatty forty อายุเกินสี่สิบ fertile อืม
ผู้หญิงอ้วนอายุสี่สิบ
อืม
อันสุดท้ายคืออะไรนะ
เฟอร์ไท
คืออะไรวะ
ก็ก็อยู่ในวัยเจริญพันธุ์
ดูไปไปแต่เริ่มพันธุ์
เออคือถ้าถ้าสมมุติว่าผ่านตรงนี้ไปได้ส่วนมากก็แบบถ้าถ้าถ้าอายุมาก
ไม่เป็นแล้วหรอ
อายุมากประมาณหนึ่งที่แบบว่าไม่ไม่ fertile แล้วก็มันจะไม่ค่อยมีวัยทอง
วัยทองปั๊บ อืม
อืม
อ๋อ
แสดงว่าสี่สิบสี่
มั้งเขาจะใช่ป่าวะจริงก็
น่าจะอย่างนั้นมั้ง
ก็คือช่วงอันตรายคือสี่สิบบวกยันวัยทองก็จะถ้าวันหนึ่งท้องอืดท้องเฟ้ออาจจะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีก็ได้
แต่ส่วนใหญ่มาเท่าที่สังเกตดูนะหมายถึงว่าคนเท่าที่ดูคนรอบตัวที่มีอาการเนี้ย
แต่
อืม
เขาก็จะแบบเป็นเป็นปวดท้องเป็นเป็นหายหายอะสไตล์นั้นนะ แล้วในที่สุดก็อ่า
อืม
ใช่ใช่
ไหนลองไปดูซิกระซาวดูอ่ะมีนี่อยู่จริงด้วยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
<coughs> คือเวลาที่ปวดท้องเนี้ยมันมักจะปวดแบบแถวๆลิ้นปี่บางทีจุกไปจุกไป ชายโครงขวานิดๆแล้วก็แบบเออเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็หายคือในช่วงที่เป็นนั้นน่าจะเป็นช่วงที่แบบว่าถุงน้ำดีมันบีบตัวเสร็จปุ๊บไปโดนไปโดนนิ่ว
อ๋อ
อืม
มันก็บางทีก็จะมีอาการปวดบ้างจุกบ้างหรือบางที เอ่อบีบไปแล้วนิ่วมันไปอุดมันไปอุดทางออก
อื
มันก็จะมีอาการปวดแต่ว่าพอแบบพออาคลายตัวมันก็หลุด
ม กลับมาที่เดิม
กลับมาที่เดิมแล้วก็บางทีมันก็
ปลุกไปปลุก
เออ
อีของเหลวก็จะ
มานะ
บางทีบางทีก็อุดบ้างไม่อุดบ้างอุดบ้างไม่อุดบ้างนี่คืออะไรมันจะเป็น
ออกออกออกไม่ได้
off and on
อืม
อืมทีนี้ก็ก็
มันก็ถ้าเกิดว่าแบบยังทนได้ก็แบบถ้าคนไม่ไปหาหมออะไรเงี้ยก็คือปล่อยมันไป อย่างนั้นคือจนคือมันต้องต้องถึงจุดไหนอะถึงจะต้องไปหาหมออะไรเงี้ย จนทนไม่ได้
ก็ก็โดยมากก็คือคนไข้เองอะแหละมันมันอยู่ที่ว่าคนไข้ทนได้หรือเปล่า ว่า
อ๋อ
<coughs> คือคือตอนแรกก็จะไม่มีใครรู้หรอก
อืม
เพราะว่าไปหาหมอแล้วก็คือ วินิจฉัยแรกที่มาก็คือโรคกระเพาะใช่ป่ะ
เออเออ
ใช่ไหมดูมันสืบไปจนถึงไอ้นี่ยากจัง
เพราะว่าเพราะว่ามันเพราะว่ามันมันจะจุกมันจะจุกบริเวณเดียวกัน
อืมอืมอืม
อืม
อืมแต่จริงๆกระเพาะก็จะเยื้องซ้ายหน่อยๆแล้วก็บางทีมันก็จะอาจจะแสบหรืออะไรเงี้ย
อืม อาจจะลามลามไปทั่วท้อง
แต่ว่าอ่าแต่ทีนี้คือคือพอพอมันจุกตรงนี้ไปหมดเนี่ยแล้วก็ มันก็เลยก็เลยบอกลำบากแถมบางคนดันตอบสนองต่อยาลดกรดอีกต่างหาก
กินยาลดกรดแล้วดีขึ้น
กินยาลดกรดแล้วดีขึ้น
อ๋อ
ก็นั่นแหละก็พากันเข้าโรคเข้าพงไป
อืม
อืม
โรคเป็นโรคที่วินิจฉัยยากเหมือนกันนะ
อันตรายไหม
ก็ก็พอสมควรเพียงแต่ว่า <coughs> คือถ้าถ้าหากว่า สำเนียกอยู่ในหัวว่ามันมีโอกาสเป็นตรงนี้ได้ด้วยด้วย เอฟ โฟร์ ข้างต้น
อืมอืม
แต่คนที่เคยเจอไม่ใช่ female ไง
อ๋อนั่นไง
<laughs> แต่ว่าตัดกันหมดแล้ว <laughs> ตัดไปเรียบร้อยแล้วหลายคน
แต่ว่าตอนนี้คือบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าอาหารไขมันด้วยมั้งเพราะว่าตอนนี้คือคือเจอเจอนิ่วในถุงน้ำดีในคนที่ อายุน้อยลงน้อยลง
ไขมันน้อยแล้วอันเนี้ย
เออบางทีก็แบบสามสิบสามสิบสามสิบต้นๆโผล่มาด้วยอาการแบบนี้แล้วเอ๊ะใช่หรือเปล่านะแต่กดมันดูกดดูแปลกๆอ่ะไม่เป็นไรเนื่องจากว่าตอนนี้อุลตราซาวด์มันเป็นเป็นเหมือน
อืม
steth ของหมอ อี อาร์ นะคือก็ อยู่ตรงนั้นก็ลากมาถ่ายดูอ้าวเอี้ยเจอ
อ่าอ่า
อืมอืมอืม
อืม
ก็คืออุปกรณ์มันดีขึ้น ก็อาจจะเจอได้มากขึ้น
มันมันมาอันตรายถึงชีวิตไหม
ก็เป็นได้ฮะ
อันตรายถึงชีวิตไหม
ถ้ามันถ้ามัน
ถ้าปวดมากๆจะแย่ไหม
ถ้าปวดถ้าปวดมากๆเหรอถ้าปวดมากๆก็เป็นลมได้ อืมก็ธรรมดาว่า
อ๋อ
<coughs> แต่ว่า
ฟังดูธรรมดาใครทนได้ก็ทนไป
ว่า <coughs> แต่ว่าที่อันตรายก็คือ มักจะเกิดกับคนอายุมากแหละคือมันไปอุดหรือมันทำให้เกิดถุงน้ำดีอักเสบพอถุงน้ำดีอักเสบเสร็จปุ๊บมันก็จะ
อืม
ติดเชื้อในกระแสเลือด
มีอะไรต่างๆมาก็จะตามด้วยติดเชื้อในกระแสเลือดถ้าถ้าอักเสบมากถึงประมาณนึงบางทีก็ถุงน้ำดีทะลุ
ทะลุเลย
<coughs> ได้เออทีนี้คือคือคือน้ำดีมันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่สารที่ควรจะไปอยู่ในช่องท้อง
ก็แน่นอน
อ๋ออ๋อ
เวลาที่มันปรึกลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คืออืมปรึกมันลงไปเสร็จปุ๊บก็ก็
เพราะมันเป็นของเสียอยู่แล้ว
อาการปวดท้องก็จะเป็นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แล้วก็ทำให้เยื่อบุช่องท้องอักเสบไปหมด
อื
มันก็ไม่ใช่น้ำที่ดีเนาะ
ม
มันก็ไม่ใช่น้ำที่ดีอีกต่อไป
แต่มันเรียกว่าน้ำดี
จริงๆมันคือน้ำเสีย
อืม
เอ๊ะอัลตราซาวด์เจอใช่ป่ะ
อัลตราซาวด์เจอ
เกิดแบบ เช็คไปถึงประมาณนึงโอ้ยแบบปวดมันปวดอึดอัดเหลือเกิน ไม่หายสักทีเงี้ยไปเช็คปั๊บเอาก้อนหินนี่หว่างี้
อื
เออ
อืมก็แสดงว่าก็ไม่ได้เจอยากเย็นอะไรนะ
ม
ก็อืมก็ไม่ได้เจอยากินเพราะจริงๆคือคือทำอัลตราซาวด์ก็ ค่อนข้างง่ายหมายถึงว่าเออ
อืม
ปกติทำปกติปกติทำ
แต่ถ้าท้องใหญ่ล่ะ
bedside ก็ก็มักจะเห็นแหละแต่ว่าถ้าต้องอยู่ในภาวะที่เหมาะสมนิดนึงเช่นงดอาหารเป็นข้างเตียง
bedside คือครับ
ก็เบสข้างเตียงอ่ะเบสก็เบสไซส์ก็ไซส์ข้างเตียง
bedside bed
ไซ S I D E
bed
ครับ
ครับ
ก็มีประโยชน์
เพราะฉะนั้นก็ก็ต้องมีก็ต้องมีภาวะที่เหมาะคือคือคือจะดีที่สุดก็คืออ่ะงดงดอาหารอย่างน้อยประมาณสักสี่ถึงหกชั่วโมงอะไรเงี้ย
อืม
เออจะแบบ
อื
ปวดจนกินอะไรไม่ลงเนี่ยมาอี
ม
อาร์ แบบกำลังกำลังสวยเลยตุ่มน้ำดีกำลังเป่ง
อ
เอื
ม
อ
สวยของหมออีกแล้ว
<coughs> ทำง่ายไงทำง่าย
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราตรวจสุขภาพประจำปีแล้วก็มีไอไอซาวอันนี้ด้วยก็ก็เจอ
อืม
ก็เช็คได้
ก็
เออเขาก็มีนี่เนาะหลายๆที่เขาก็อยากจะให้
ก็มักจะเจอ
อยู่ในแพ็กเกจ
ใช่เพราะว่าเออหลายๆที่พออายุสัก
ซาวเนาะ
สี่สิบมันก็จะเริ่มมีแพ็กเกจที่ทำอัลตราซาวด์ช่องท้องส่วนบน
อ่า
เอ่อถ้าเจอก็เจอบางทีเจอโดยบังเอิญแต่ก็อย่างที่บอกไงถ้า
อืม
เออแต่ถ้าเจอไปเลยก็ไม่ทำอะไรดีหว่า
ไม่มีถ้าไม่มีอาการก็ไม่ก็ไม่ทำอะไร
มันไม่ได้แปลว่าเจอปั๊บอุ้ยอันตรายรีบเอาออก
ก็สังเกตอาการไปถ้ามีอาการเมื่อไหร่ก็มาเอาออก
อ่า
แล้วมันสามารถที่จะทำให้มันสมมติเจอแต่ว่าไม่มีอาการสามารถทำให้มันละลายได้ไหม
อืม ช่วยช่วยกันบีบบีบนวดนวดให้มันไอหินมันกิ้งออกมาได้ไหม
ไม่ได้ เท่าเท่าเท่าที่รู้นี่ไม่มีนะ
ล่ะ
เหรอ
อืม
อืมไม่ไม่เหมือน
ก็เลี้ยงไว้
คือคือ
นิ่วที่ไต
ไม่เหมือนนิ่วที่ไตที่นิ่วที่ไตมันจะมียาบางส่วนที่มันอาจจะทำ
สลายนิ้วอย่างเงี้ยเหรอ
ทำให้
อืม
ทำให้นิ่วมันเม็ดเล็กลงได้กับ
อืม
เหมือนสลัดแคลเซียม
กับไต มันจะมีมันจะมีวิธีสลายนิ่วด้วยการยิง
กระเทาะยิงเลส
ยิงยิงคลื่นช็อค
อัลตราซาวด์
อืม
เป็นเป็น shock wave ยิงปึ้งไปทีนี้แต่ว่าแต่ว่าที่ที่ไตอะทำได้เพราะมันอยู่ชิดมันอยู่ชิด
อืม ข้างหลัง
ด้านหลัง
ตรงบริเวณกล้ามเนื้อแล้วก็มันไม่มีอวัยวะอื่นที่
เกะกะ
ที่บังเท่าไหร่
อ๋ออัน
อืม
อาจจะมีซี่โครงนิดนึงแล้วก็คือเขาเขาก็มี
นี้ทำยาก
มีหัวอุลตราซาวด์
อ่า
จี้เข้าไปตรงตรงใกล้ๆไตแล้วก็ยิงปุ้ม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 ตรึดตรึดตรึด
ตรืดตรืด
อื
อ๋อเหมือน
ม
อันนี้เคยทำแล้วเหรอ
เก้าอี้นวด ฟังดูเหมือนเก้าอี้นวดจริงๆอ่าอ่าอ่า
อันนี้คือต้องแบบเปิดข้างหลังอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าหรือว่าแบบยิงจากแบบผิวหนังไปเลย
เขา ฮะ ก็จากผิวหนังสิจะเปิดทำไม
คือฟังดูสบายดีนะ
อ๋อ
มันเป็นเป็นเป็นอุลตราซาวด์ไง
อ๋อเจ๋งว่ะ
คือมันก็ยิงมันก็ยิงคลื่นกระแทกเข้าไป
อ๋อ
เหมือนเหมือนไทเก๊กเงี้ย
shock wave เนี่ย
อ๋อ
เออก็แต่มันเอ๊ะมันไม่ใช่หูอุลตราซาวด์เนี่ยมันมันต้องไปนอนบนบน
ไม่รู้ว่าอันนี้ไม่รู้
นี่แต่ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนไปขนาดไหนแล้วเพราะว่าแบบ <coughs> ไปดู ไอ อี เอส ดับเบิลยู แอล ครั้งสุดท้ายตอนสมัยเป็นนักศึกษาแพทย์ปี ห้า
โอ้โห
โอ้
เทคโนโลยีมันคงเปลี่ยนไปมากๆแล้วอะตอนเนี้ย
<coughs> คือเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนเป็นเตียงมันเหมือนเป็นเหมือนเป็นอ่างน้ำอ่ะคือลงไปนอน
มากๆโห
เออแล้วก็เขาเขาก็จะใช้อุลตราซาวด์เนี่ยส่องดูว่า เอ่อไอจุดที่มันแบบเหมือนนิ่วอะอยู่ตรงไหนที่พูดถึงนิ่วในไตนะ
<laughs> แต่นี่ในใจนะ
เออเออ
อ่านี่ในใจ
อ่าในนิ่วในไตไม่ใช่นิ่วถุงน้ำดี แล้วหลังหลังจากนั้นคือเขาก็จะมีไอไอหัวที่สำหรับยิง shock wave อะยิงพุ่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 ง
อืม
ซ้ำๆอืมแล้วนิ่วคือนิ่วมันเป็นหินใช่ไหมมันแข็งกว่ามันมันรับ
เท่ว่ะ
อืม
มันรับแรงกระแทกได้มากกว่านะคือมันจะค่อยๆแตกปึ๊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 ก
อื
กร่อนแล้วก็ปล่อยให้มันไหลไปเอง
ม
เออแต่มันก็มีขนาดที่ทำได้ขนาดที่ทำไม่ได้บริเวณที่ทำได้บริเวณที่ทำไม่ได้ไง
อ๋อ
มีเกณฑ์ตอนมีเกณฑ์อยู่
มีเกณฑ์จำไม่ได้แล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
อืม
โอเคจากโดยสรุปก็คือคำตอบของคุณผู้ฟังนะครับที่ถามว่าทำไมต้องเรียกว่าน้ำดีก็คือตอบไม่ได้นะครับจบ
ไม่รู้
คือคือมันเป็นน้ำของอวัยวะที่ชื่อดี
น้ำดี
สันนิษฐานว่าเป็นคำโบราณ
พจนานุกรมก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน
เพราะ
เออ
ครับ
ฉะนั้นก็บอกแค่นี้ของมันดีคืออะไร ข้างในบรรจุน้ำสีเขียว
โอเคเป็นน้ำสีเขียว
น้ำตาครับเป็นจากตาเงี้ย น้ำใจ
น้ำดีก็เป็นจากดีไง
จากใจ อืม
สวัสดีค่ะ <laughs>